หูยไฟแรงมากเลย วันนี้จาด้ามารีวิวตัวนี้เลยค่ะ เตาพกพาไฟหมุนเฮอริเคน ALOCS G04 Pro กันจ้า ตัวเตานะคะ จะให้เคสนุ่มๆมาแบบนี้ด้วยนะคะ น้ำหนักเบามากๆเลยเพียง 316 กรัมเท่านั้นเอง เตาตัวนี้เป็นวัสดุสแตนเลสไดสีดำ กันความร้อนสูง แข็งแรงทนทานอีกด้วยค่ะ ตัวเตาสามารถต่อตรงกับแก๊สซาลาเปาได้เลย จุดง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีแมกนีโตในตัวด้วย เตาให้กำลังไฟสูงมากๆเลย หัวเตาปล่อยแก๊สจัดเรียงแบบพายุช่วยให้ร้อนเร็วกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ แนะนำเลยนะคะตัวนี้สำหรับเตา G04 Pro นะคะ กระทัดรัดใช้งานง่าย ไฟแรง สวยงาม แถมประกันดีๆอีกด้วยนะ ประกันถึง 3 ปีเลย หาซื้อได้ที่ร้าน Fennec Fox Outdoor ทุกสาขาเลยจ้า